รู้ไหม สายหรูหราของหรูมันต้องมีประดับบารมีฐานะทางสังคม ปีหนึ่งเขาซื้อกันเท่าไหร่รู้ไหมฮะสำหรับสายหรูเนี่ย จ่ายกัน140,000ต่อปีเฉลี่ยนะฮะ น่าสนใจนะครับ เรื่องนี้ครับได้รับการเปิดเผยจากทางด้านของผลสำรวจ Line Insight Thailand กับ Ipsos Thailand เนี่ยนะครับคือ Line Insight Thailand ก็รู้ๆกันดีนะฮะเป็นแอป Line ที่เราใช้กันอยู่ ส่วน Ipsos เนี่ยเป็นบริษัททำวิจัยทางด้านการตลาดชื่อดังจากสหรัฐอเมริกานะครับดังมากๆเลยนะทีนี้2เนี่ยก็จับมือกันนะครับเพื่อที่จะสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมและการบริโภคสินค้าระดับหรูหรา luxury นะครับของคนไทยนะฮะแล้วก็ไปสำรวจมาแล้วและเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคืออย่างนี้ฮะ คือผลจากการสำรวจเขาไปพบอย่างนี้นะครับว่าในกลุ่มตัวอย่างที่มีรายได้สูงนะครับทั้งหมด 300 คนท่านผู้ชมอาจจะบอกมันน้อยไปไหมแต่เขาบอก 300 คนนี่กำลังซื้อสูงรายได้สูงมากเลยนะฮะสำรวจเสร็จออกมารู้ไหมครับเจออะไร คือใน 300 คนที่มีรายได้สูงเนี่ยนะฮะเคยมีการซื้อสินค้าหรูในปี 2024 ผ่านไป ขั้นต่ำที่เขาซื้อนะฮะตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป เนี่ยเข้าเกณฑ์สินค้าหรูแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ ผู้บริโภค 53% นะฮะ สนใจจะซื้อของหรูหราเพิ่มขึ้น ตามภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ 53% จะซื้อของหรูของฟุ่มเฟือยของ luxury เพิ่มขึ้น 59% จะซื้อสินค้าของหรูผ่านออนไลน์มากขึ้นเดี๋ยวนี้ของหรูก็ขายผ่านออนไลน์ถูกไหมครับและกว่า 50% นะฮะรู้ด้วยรับทราบด้วยนะสินค้าและบริการของแบรนด์หรูเนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีแบบประเภทนะฮะอวดหรูโชว์รวยผ่านโซเชียลมีเดียกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง celeb influ หรือว่า แบรนด์เขาจะทำก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต่อมาฮะถ้ามาดูจากผลสำรวจจะพบเลยว่าคนไทยที่มีกำลังซื้อสูงและชอบซื้อของหรูนะครับเขาซื้ออะไรบ้างใน 5 สินค้าต่อไปนี้เนี่ยครับรองเท้าคงรู้นะครับว่าเพศไหนซื้อนะฮะเสื้อผ้านาฬิกาและกระเป๋านี่คือ 4 สินค้า item ที่คนชอบหรูประเทศไทยชอบซื้อนะครับต่อมาครับสำหรับกลุ่มนักช็อปสินค้าหรูที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยนะฮะ 68% รู้ไหมครับเขาซื้อเฉลี่ยปีหนึ่งของหรูปีหนึ่งเขาซื้อเท่าไหร่ 140,000 บาทสำหรับคนมีกำลังซื้อสูงคือ 68% จะจ่ายเฉลี่ย 140,000 บาทต่อปีขึ้นไปสำหรับการซื้อสินค้าหรูหรานะครับซึ่งในนี้ไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าซื้ออะไรบ้างแบรนด์อะไรบ้างเนี่ยนะครับทีนี้พอถึงตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ถามท่านผู้ชมดีกว่านะครับ ถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเจนไหนในประเทศไทยเนี่ย ชอบซื้อของหรูมากที่สุด X Y C ส่ง ให้มา3เจนนะฮะเอาที่ท่านผู้ชมคิดท่านผู้ชมรู้สึกนะท่านผู้ชมคิดว่าคนไทยรุ่นไหนในประเทศไทยที่ชอบซื้อของหรูหรา luxury มากที่สุด Gen X Gen Y หรือ Gen Z นะครับเลือกได้ Gen เดียวอย่าเลือก3 Gen นะฮะเดี๋ยวงงนะครับถ้าคิดว่า Gen Z ซื้อเยอะก็พิมพ์ Gen Z คิด Gen Y ซื้อเยอะก็พิมพ์ Gen Y นะครับคิดว่า Gen X ซื้อเยอะซื้อของหรูหราเยอะก็พิมพ์ Gen X นะครับพิมพ์ X Y Z เนี่ยเลือกมาแล้วก็ส่งมานะครับทีนี้โอ้โหปีหนึ่งนะฮะคนที่แบบสายขาหรูช้อปปิ้งเนี่ยใช้จ่ายกันเฉลี่ย140,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับเขาก็ยังเจาะลงไปในแง่ของกลุ่มอายุที่นี่จะได้เห็นเลยครับกลุ่มที่ใช้จ่ายสูงสุดกับเรื่องของหรูหราเนี่ยนะครับ ให้ทายว่าเพศชายเพศหญิง ตึ๊ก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 คุณคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในประเทศไทยที่ชอบซื้อของหรูมากกว่ากัน ลองดูนะฮะลองดูนะฮะอันนี้จะเป็นคำถามข้อที่2นะฮะแต่ผลสำรวจตรงนี้ออกมากลุ่มที่ใช้จ่ายสูงสุดที่ชอบซื้อของหรูหรา luxury ฟุ่มเฟือยในประเทศไทยเป็นเพศ หญิง female นะครับเป็นเพศหญิงแล้วรู้ไหมอายุเท่าไหร่เป็นเพศหญิงใน Gen Y ด้วย 30-44 ปี และเป็นเพศหญิง Gen Y 30-44 ปีที่อยู่ตรงไหนรู้ไหมกรุงเทพนี่แหละครับนะฮะในขณะที่รุ่นใหม่ไฟแรงของมันต้องมีนะครับคือ Gen Z เนี่ยอายุแถวๆเฉียดๆเบญจเพสไม่เกิน 26 ปีเนี่ยนะฮะ ในรายงานนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ที่มีศักยภาพในการซื้อของหรูหรา luxury 53% ของกลุ่ม Gen Z ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะโอ้โห มีแนวโน้มจ่ายซื้อสินค้าของหรูตั้งแต่ 100,000 ถึง 200,000 ครับโอ้โห my god my god นะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะ X Y C ท่านผู้ชมคิดว่าเจนไหนในไทยที่ซื้อของแพง luxury มากที่สุด เลือกได้แค่ข้อเดียวนะครับถ้าใครคิดว่า X พิมพ์ X ใครคิดว่า Y พิมพ์ Y ใครคิดว่า C พิมพ์ C นะครับ C Z นะครับไม่ใช่ C cat นะฮะโอ้โหฮะเหลือเชื่อเลยนะฮะนี่ก็ต้องถามต่อครับว่าแล้วแรงจูงใจอะไรครับที่ทำให้คนกลุ่มเหล่านี้ซื้อของหรูหราของแพงทั้งที่เศรษฐกิจแบบนี้นี่นะฮะ เขาสรุปมาแล้ว 1 ให้รางวัลกับตัวเองไหมไอ้คำว่าให้รางวัลกับตัวเองเนี่ย มันมาตั้งแต่สมัยไหนจริงๆฮะถ้าอะไรประสบความสำเร็จต้องให้รางวัลกับตัวเองแต่กลุ่มนี้ก็จะให้รางวัลกับเรื่อง luxury นะฮะ แรงจูงใจข้อที่ 2 แสดงออกถึงตัวตนโชว์นะครับโชว์ DNA ความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ identity ต้องชัดไม่ชัดไม่ซื้อไม่โชว์นะครับนี่คือหัวใจข้อที่2นะครับและโดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z นะฮะเนี่ยการแสดงออกถึงตัวตนเนี่ยกลุ่ม Gen Z เขาชอบจริงๆ Gen อื่นเขาไม่อยากจะบอกตัวตนว่าอะไรก็ได้เพราะชื่อนามสกุลก็ชัดแต่ว่า อยู่สถานะไหน status ไหนอันนี้ต้องชัดกลุ่ม Gen Z เขาเน้นอย่างนี้นะครับและยังคงให้ความสำคัญกับคุณภาพและความคงทนมาเป็นอันดับ 3 เพราะเขาบอกอะไรครับ you pay what it got at what price you pay what it got อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะจ่ายแพงทนทานใช้ได้นานถ้าในสวิตเซอร์แลนด์จะถือว่า worth for money ถึงของมันจะแพงแต่มันใช้ได้นานนะครับ 10-20 ปีขึ้นอย่างเงี้ยถือว่าเป็นปัจจัยข้อที่ 3 หรือแรงจูงใจข้อที่3นะครับและมากกว่า 73% มองว่าสินค้าหรูเป็นเครื่องสะท้อนความสำเร็จในชีวิตนอกจากให้รางวัลแล้วยังเป็นความสำเร็จในชีวิตด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นผลสำรวจที่ออกมาก็ทำให้รู้ครับว่าในแต่ละระบบเศรษฐกิจก็จะมีอย่างนี้แหละครับ segment กลุ่มนั้นกลุ่มนี้กำลังซื้อสูงกำลังซื้อกลางกำลังซื้อต่ำหรือขาดกำลังซื้อเลยก็มีงั้นเศรษฐกิจถึงได้มีแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนความสามารถไม่เท่าเทียมกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ